สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศี กุมธาตุลมนะคะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคม งานเงินความรักและการศึกษาค่ะ ดาวที่ย้ายมีสามดวงดาวค่ะ อาทิตย์พุธกับศุกร์ อาทิตย์ สิบห้า มกราคมนะคะ ย้ายยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่นะคะ หน้าที่นี้เกี่ยวข้องกับปัตตนิหุ้นส่วนก็เข้ามีหุ้นส่วนร่วมนะทางไกลเบื้องหลังนะคะเป็นตรงข้าม มาคอยกระตุ้นส่งเสริมเป็นแรงเชียร์ผลักดันอยู่เบื้องหลังนะคะ ทับลัคนา คนคนนี้มา สนับสนุนให้ชาวกุมภ์ได้พบกับการเงินผลตอบแทนการเดินทางการค้าขายร่วมกันนะคะ อาทิตย์ สิบห้า มกราคมนะไปพบกับเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามผู้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะอยู่เบื้องหลังคอยสนับสนุนชาวกุมและมีดาวพุธ อาทิตย์พุธคู่ดาวสติปัญญาวิชาการนะเป็นผู้มีประสบการณ์เพศตรงข้ามหุ้นส่วนคนนี้ พุธ ยี่สิบเก้า มกราคม กับดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่มิตรนะคะพุธนี้ก็ปุตตะหาแม้จะอ่อนวัยกว่าก็มาลงทุนการค้าร่วมกันกับชาวกุมนะคะ พบกับพุธมรณะคนต่างถิ่นนะคะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไป มีจันทราชาโชคอยู่มีอุปสรรคปัญหาอะไร ชาวกุมมีปัญหาแก้ไขยังไงทางด้านสุขภาพนี้เขาก็สนับสนุนคอยผลักดันช่วยเหลือเป็นแรงเชียร์นะคะจันทราชาโชคอุปสรรคปัญหาความหนักเหนื่อยที่ ได้รับการสนับสนุนจากอีกฝ่ายนี้จันทราชาโชคในเรือนมรณะการเดินทางไกลติดต่อ การลงทุนร่วมกันจันทราชาโชคปัญหาใดๆก็ เล็งไปที่ ชาวกุมก็ได้พบกับ ความมั่นคง ผลตอบแทนการเงินรายได้ให้การสนับสนุนจากอีกฝ่ายดีมากค่ะ ส่วนในเรื่องราวของ ดาวศุกร์ย้าย ยี่สิบ มกราคมเป็นดาวตัวแทนของพันธุบ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินนะแม้ความผันผวนจะปรวนแปรเป็นเช่นไรนะโอกาสนี้ ศุกร์มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่จะได้ลาภใหญ่นะคะตั้งแต่มีนาคมปีหกหกยาวไปเจ็ดปีเต็มนี้มฤตยูในเรือน ศุกร์นี้ เรือนเรื่องราวของรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินเล็งมฤตยูเล็งมาที่การงานอาชีพนี้ก็ได้รับ การช่วยเหลือจาก คู่มิตรสหายนะคะอังคารกับศุกร์เป็นดาวคู่มิตรกันนะเป็นเพื่อนที่ร่วม การงานหาการเงินรายได้ ผลตอบแทนอาชีพรุ่งเรืองนะต้องเดินทางค่ะเพื่อจะ ได้ลาภผล จากหุ้นส่วนนะคะ ตนเองค่ะ ราหูนี้ก็ในเรื่องราวของการเงินนี้ก็ตรีโกณมาที่การงานการอาชีพค่ะได้ลาภ จาก ความมั่นคง จากการเดินทางไกลค่ะมีผู้สนับสนุนเป็นมิตรสหายที่ดีค่ะ ได้ มีขวัญกำลังใจให้กับชาวกุมภ์ค่ะ มุ่งมั่นไปที่หาการเงินมีผู้สนับสนุนไปเริ่มกันที่งานค่ะ งานของชาวกุมภ์ค่ะ กงล้อหมุนมาแล้วค่ะกงล้อกงเกวียน ล้อเกวียนเริ่มทำงานนะคะ เสาทับลักค่ะ การห่างไกล แม้จะห่างไกลก็เหมือนใกล้ค่ะได้รับการสนับสนุน จากหุ้นส่วนเพศตรงข้ามนะคนทางไกลหมุนมาแล้วค่ะปรารถนา ที่เคยร่ำรวยก็จนก็กลับมารวยอีกครั้งค่ะงานนี้มีเกณฑ์มีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดิน มี เพศตรงข้ามหุ้นส่วนเคียงบ่าเคียงไหล่นะคะ ชีวิตเปลี่ยนแล้วค่ะงานเปลี่ยน เริ่มต้นเดินทาง ห่างไกลจากความวุ่นวายนะคะเดินทางไกล พบกับการค้าไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ การงานอาชีพเปลี่ยนค่ะ ภายใต้พรหมลิขิตจัดให้นะคะ ฟ้าเบื้องบนทำดีอะไรเอาไว้ได้ดีค่ะลงตัวแล้วค่ะงานนี้ มีเกณฑ์ รถเลือกคนบ้านหลังนี้ก็เลือกคนนะคะ ชีวิตเปลี่ยนได้ดีค่ะ การกระทำลงมือทำงานนี้สำคัญที่สุดนะคะลงตัวค่ะได้พบกับเศรษฐีมหาเศรษฐีเลยค่ะ สนับสนุนให้มีการเงินก้อนโตค่ะเป็นเพื่อนร่วมการงานอาชีพค่ะ คุ้นเคยกันกับการงานนี้นะเป็นคนเก่งนะคะเฉลียวฉลาดในการค้าค่ะการเงินดีค่ะ งานเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน งานนี้มีเกณฑ์มีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินกงล้อหมุนมาแล้วค่ะอย่าปล่อยวันเวลาเป็นไปตาม ยถากรรมนะคะชีวิตสร้างได้ด้วยมือชาวกุมภ์ค่ะงานสำเร็จ งานนี้ก็ เกี่ยวข้องกับการเดินทาง งานการอาชีพ ก็ได้พบกับ ผลตอบแทนนะดีมากค่ะงานนี้ คุ้นเคยกัน ผูกพันกันตั้งแต่อดีตนะคะ สนับสนุนให้ชาวกุมภ์ได้พบกับความมั่นคงของงานค่ะ ได้ดูเงินนะคะ เงินนี้ก็ได้พบนี่ค่ะเขาคนนี้แหละ ราชาถือดาบได้พบกับคนเก่งนะคะเพศตรงข้าม ฝ่ายตรงข้ามนะสนับสนุน ให้มีการเงินดีค่ะ อาทิตย์พุธ พบกับการลงทุนร่วมกันกับอีกฝ่าย คนทางไกลนะคะผลักดันให้ชาว กุมได้พบความเข้มแข็งได้เดินทาง ติดต่อค้าขายร่วมกันค่ะการเงินดีค่ะต้องอยู่ไม่ติดที่ค่ะเป็นการเริ่มต้น ที่ลงตัวแล้วค่ะสบายค่ะ เงินดีค่ะ ได้ใช้ชีวิตเรื่อยๆอาหารการกินดีค่ะ การเงินนี้ก็ได้บริหารจัดการมีตำแหน่งหน้าที่ได้ดูแลรับผิดชอบนะกัมมะค่ะ กับเพื่อนนี้โอกาสรวยละค่ะโชคดีนี้ ไม่ได้มาโดยง่ายนะคะชาว กุมไปเกี่ยวข้องกับการเงินก้อนโตค่ะสิบแปดเดือนเต็มนี้ค่ะราหูตรีโกณไปที่การงานอาชีพค่ะ งานที่ผูกพันกันตั้งแต่อดีตการนะยาวไปพ้นก็อดีตชาตินะเป็นผู้มีประสบการณ์นะคะ นะ ผู้บริหารจัดการงานที่เข้มแข็งค่ะ เหตุตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้มีการเงินดีมหาเศรษฐีเหมือนถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งลองเสี่ยงโชคด้วยนะคะมีโอกาสได้ลุ้นนะ มีลาภลอยฟลุกๆด้วยค่ะ เกี่ยวข้องกับการเงินกับชาวราหูสิบแปดเดือนเต็มนี้มีโอกาสได้ถูกหวยรวยเบอร์นะราหูตรีโกณที่กัมมะก็ต้องลงมือทำถ้าปรารถนาจะถูกหวยรวยเบอร์ถ้าไม่ซื้อก็จะถูกได้อย่างไรนะคะ โอกาสได้ ของรางวัลของมีค่าค่ะ มาดูที่ความรักค่ะ ความรักนี่นะคะ ใบเดียวกันนะ คู่หุ้นส่วนทางไกล คู่ค้า ถ้าจะกัดไม่ปล่อยนำพลังนี้ ไปที่งานนะคะเพราะว่า ไปพบกับคนต่างถิ่นที่ตนเองก็รักอิสระไม่ชอบผูกมัดนะคะ ชอบแต่งตัวกินดื่มสังสรรค์หรรษา ถ้าจะรับผิดชอบกันและกันนี้ ไปพบกับอีกฝ่ายที่มีมาให้เลือกภาพนี้โป๊ เดี๋ยวรักคือรักมีความรักก็ไม่แห้งแล้งไปพบกับ คู่ทางไกล แยกย้ายกันไปนะคะถ้ารักด้วยอารมณ์ถ้าไม่ใช้สมอง ก็ไปพบกับความรัก มีกรรมเก่านะคะ ไปพบกับคนมีเสน่ห์ ชนะคนอื่นหมื่นแสน ความรักนี้ชนะใจตนแน่นอนกว่านะคะอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไร ถ้ามีเข้ามาให้วุ่นวายว้าวุ่นมีการแข่งขัน ช่วงชิงกันเกิดขึ้น นะก็ไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่ามุ่งไปที่การค้านะคะ เปลี่ยนแปลง จบสิ้นไปนะห่างไกลกันไป นะรักไม่คาดฝันรักทางไกล รักออนไลน์นะเป็นเรื่องราวของการรับผิดชอบ ของอีกฝ่ายที่ ล้อเล่นนะคะความรักต้องจริงจังจริงใจ เพื่อชีวิตรักที่ผูกพันกันและกันไปดูการศึกษาค่ะ การศึกษาดีความรู้ดีนะคะรุ่งเรืองค่ะ ลงตัวแล้วเฉลียวฉลาดนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนค่ะการเริ่มต้นนี้โอกาสสำเร็จค่ะ เรียนรู้จากตนเองแล้ว ได้เริ่มต้นศึกษาอะไรใหม่ๆด้วยค่ะ โชคดีจะมาเยือนแล้วค่ะกงล้อหมุนไปโอกาส ประสบความสำเร็จนะคะศึกษาด้าน ทาง ด้านวิชาการความรู้นะคะ ดูแลสุขภาพตนเองให้เข้มแข็งแข็งแรงด้วยนะคะเพื่อ การที่ตนเองมุ่งมั่นไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะโอกาสประสบ ความสำเร็จนะ ได้รับ